มีสร้างบารมีนะป้านะ
สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะ
รวยอย่างเดียวว่ายังไงแม่นาง
วันหนึ่งเขาไปเบื้องหน้าเวทีแล้วพี่น้องครับวันนี้ย้อนกลับออกมาวันนี้ <laughs> ย้อนกลับออกมาเบื้องข้างนอกพี่น้องครับว่าบรรยากาศ
ได้ยินเสียงร้องหลวงพ่อตกใจหมดเลย
ผู้เที่ยวไปเที่ยวมาเป็นจังไหนแน่ครับ
ระวังวิ่งตกถนนนะลูกนะได้ยินเสียงร้องอย่างนี้หลวงพ่อตกใจจ้ะ ยังไงก็ยังหัวค่ำอยู่นะคุณโยมนะประมาณ2 ทุ่มนะคุณโยมนะ
ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับสาดเสื้อกับปูไว้แล้ว
ก็ยังไม่ดึกเกินการยังไม่นานเกินแก้จากคุณโยมนะทำบุญได้ ถ้า100บอกด้วยคุณโยมมอบอีกหนึ่งองค์จ้า
คือกินปลาแดกเสดิร์ดเลยดิ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า100ถ้า100บอกด้วยจะให้พระแก้ว
อะไร
มรกตคุณโยมนะ จะพระแก้ว พระแก้วหยกเนาะคุณโยมเนาะ นะ ปางนี่ก็กับปางฤดูหนาว <laughs>
เอาอะไร
เอาวะ
ก็แล้วแต่เจ้าแล้วเนาะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันละจ้าคุณโยมนะจะได้ สำเร็จลุล่วงในหน้าที่การงานของเราเนาะคุณโยมเนาะเพื่อให้ นะวันเวลาพ้นผ่านการเวลาค่อยๆนะผ่านไปคุณโยม เราได้ทำบุญกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคุณโยมเนาะช่วงนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว นะก็ถือว่า เรียกว่าเราสู้ฝ่าฟันกันมาพรุ่งนี้ก็สู้อีกสักหนึ่งวันเนาะคุณโยมเนาะ ตรงนี้มีคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ จะ มาทำการแสดงคุณโยมนะ แล้วก็พรุ่งนี้โยมก็จะได้ชมคณะวงดนตรีหมอลำนะคณะดังอีกหนึ่งคณะนะคุณโยมนะ ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคุณโยมนะ
เอาจะมาหยากันน้ำข่อยบ่เนี่ย
ช่วงเช้าๆนะคุณโยมนะก็มีนะเขาเรียกว่า ก็มีคณะ นะเขาเรียกว่า
บ่ฮอดพักเพิ่น
ตรงนี้ก็มี
หืม
บ่ฮอดพักเพิ่นป้า เดี๋ยวไปตำปลาร้าแซ่บปากแดง
รับส่งคณะหมอลำประยุกต์นะ
วันไหนพรุ่งนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้แหละ
หมอลำประยุกต์คณะ
ไผสิกินฉันอิ่มแล้ว
ไว้สิกิน
แฟน
ฉันอิ่มแล้วแม่น่ะ
ตอนนี้มันไม่มีใบค่ะ
<laughs>
เอาก็ใบมือเศร้าหรือตัว
ตามนั้นจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้นะเราเรียกว่า
ครับ
หนังสือตัวน้อยๆนะคุณโยมเนาะ
แก้วถ่าเนี่ย
มองไม่ทั่วถึงนะ พระสมจิตบ่อทองนะคุณโยมนะตรงนี้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันละคุณโยมนะ
เส้นนี้พี่น้องครับ
จากกลางคืนนี้เขาบอกว่าตอนนี้โยมผู้เป็นเจ้าภาพศรัทธาก็บางลงแล้ว โน้นไปอยู่ทางด้านโน้นกันหมดแล้ว คุณโยมไปจับไปจองพื้นที่เรียบร้อย
มาก่อนปฐมพุ้นแล้ว
มาด้านบนนะ ลานปูนของทางวัดแล้ว
สาวน้อยเล่นอยู่วานอน ก็เลยมาฮอดก่อน
นะ แต่อย่าไปทำเลอะเทอะเปื้อน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะคุณโยมนะ
สวัสดีครับ เป็นพ่อค้าลูกวันนี้
นะคุณโยมเนาะ
หึ บ่ได้เป็นพ่อค้าหรือเป็นหยัง
จ้า ถ้าดูแลความสะอาดดีแล้วก็นั่งได้คุณโยมนะ
ค่ะหรือครับ
แต่ถ้ามีอะไร
ครับค่ะ
เปื้อนผมก็
นะ ครับหรือค่ะ
นะคุณโยมนะ เพราะว่าเดี๋ยว
ฮะ
ผมนั้นจะต้อง
ครับหรือค่ะ
เขาก็ยืมเขามา
นาน กูว่าแล้ว
เออ งั้นโยมก็นะ ก่อนจะนั่งก็จะไปทำให้ตรงเปื้อนเลอะเทอะนะ เออ
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นเขาเป็นที่ประกอบพิธี
มักเป็นแดนเซอร์หรือมักหยังคะ
ที่ 8 นี่นะคุณโยมนะ
เป็นแดนเซอร์
จะประกอบพิธีในการตัดหวายลูกนิมิตอีกประดอก จะมีคนใหญ่นายโตคุณโยมนะ
มากันหลายแล้ว
พระสงฆ์ทรง
อ่ะ เดี๋ยวยางกลับเข้าไปหม่องพุ้นจังสิกลับออกมาใหม่
ในการตัดหวายลูกนิมิตด้วยนะคุณโยมนะ ในวันนั้น ถ้าโยมเดินทางมาก็จะได้เห็นพิธีการในการประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตในช่วงวันที่ 8 นะ ตั้งแต่เวลานะ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป หรือ 5 โมง
คุณเป็นคนที่ไหน
คุณโยมนะ
เป็นคนที่ไหน
นะ
เป็นคนไทยครับ
ฮะ
ผมเป็นคนไทย
เป็นคน กทม. เลยใช่ไหม
เป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
ตำรวจแถวบางกรวย
ประชาชน
คนเป็นคนไทยใช่ไหม เป็นคนกรุงเทพ 100% จะไปไหนกันนี่
ท้ายก็คือเป็นวันที่ 8 นะคุณโยมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้ว ก็เหลืออีกหนึ่งคืนกับอีก 1 วันเท่านั้นเองคุณโยมนะ
มีตำรวจมาใกล้พร้อมพี่น้อง
เขาถึงบอกว่าจะสร้างบุญก็ให้รีบคุณโยมนะ จะสร้างคุณงามความดีก็ให้เร่ง
อุ้ย พ่อบ่ได้ถือเงินมา
รีบเร่งทำเข้าไว้ เพื่อจะได้บุญ
ขอเงินแหน่พะนะ 20 บาทพะนะ
อันใหญ่
มาแต่ไสล่ะลูก
บุญอันเป็นกุศล
บ้านนี่
ที่เราทั้งหลายได้ขวนขวายเดินทางมาจากบ้านนะ ก่อนที่จะได้ไปชมการแสดงนะ คณะหมอลำปฐม
พี่น้องก็หลายอยู่
กันก็ก่อนเดินทางกลับสวัสดีมีชัย พรุ่งนี้เดินทางมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับ
นี่พี่น้องของทีมงานปฐมครับ อันนี้เป็นด้านหน้า เข้าไปครับ ข้างในยังว่างๆ อยู่
ไหนบักจ้อยดิ
แต่แน่ว่าเพิ่นอยู่นำกันหลาย หลุมหลุมหลุมซอยกันครับ เอาขอทางหน่อย
ที่เขาติดนะคุณโยมเนาะประดับประดาอย่างดีนะมีไฟแสงสีเสียงครบถ้วนเลยคุณโยมนะ
นี่รถตำรวจเปิดไซเรนแล้ว ทางนี้ก็โล่งอยู่ครับนี่โล่งอยู่
เหมือนกับตอนนี้คุณโยมเขากำลังเตรียมพร้อมเพื่อจะได้
มาเลยมาเลย
ซักซ้อมออกมา รำถวายมือ
มาเลยมาเลยมาเลย
ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคุณโยมเนาะ
โยกอีกถอยเทียนึงครับโยกอีกเทียนึงถอยอีกเทียนึงก่อน
เขาบอกว่า ความเตรียมพร้อม
ถอยก่อน
กับความสำเร็จมันเป็น
ถอยก่อน
คู่กัน เพราะว่าเขามีความพร้อม
พ่อเดินหน้าไป
คุณโยมเนาะ
จ้าสวัสดีแม่สวัสดีค่ะ
จ้าเพื่อน
มืออื่นพ่อกัน
จ้าหนูเคยเห็นนั่นพ่ออะไรอยู่นั่นแหละที่หนูไป
<laughs> คือเป็นคุณคุณพอดี
ก็ยังก่อน
หยุด
เอ
<laughs>
เสียงคุ้นๆบ่แม่
อ เสียงคนๆอยู่หนูก็คิดว่านะพ่อกันอยู่แล้วละมือเนี่ย
มืออื่นมืออื่น
จ้า
มือนี้ เบิ้งแล้ว2 โมงเช้าเฝ้าไปนอน
จะนอนหัวอะไรขายดอกไม้ท่านแล้วอยู่
<laughs> เก็บเอาเงินครบบ่เนาะนี่เนาะ
กบ
ขายดอกไม้บ่มันเบื่อบ่แห้งแล้วเนาะ
บ่ ท่านได้เบิก
เอานับหนุนกันพี่น้องครับนับหนุนกัน
โยมเดินทางมาใหม่ๆก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็นะ
ศรัทธาขึ้นยังไง
ทำบุญรอบ นะปิดทองลูกนิมิตรอบคุณโยม
ศรัทธาก็คือค่อยหน่อยเจียกต้ม
ว่าน่าเกลียด
เก้าลูกกันซะก่อน ก่อนที่จะไปชม
ศรัทธาคือค่อยหน่อยเจียกต้ม
การแสดง ก็จะได้ตักเติมกองบุญของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัว
แต่มื้อนี้อากาศพอดีพอดีพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาวเนาะ
จะได้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยคนโยมนะ
มื้อนี้ อากาศกำลังพอดีเลย
อันตรายไม่เข้าใกล้เพราะว่าจะได้สร้างเกาะหินเกาะเนรมิตเอาไว้
งานใหญ่พี่น้องงานใหญ่งานใหญ่
ป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆเผื่อบางทีบางครั้งไม่มีเกาะอาจจะเจอลูกหลงนะคุณโยมนะ
ทางกรรมการหลุมซอยกันครับ เพื่อให้ท่านพี่ท่านน้องท่านผู้ท่านคนจ้ะ
ถ้าลูกเกาะไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกหลงขึ้นมานี่เจ็บตัวนะคุณโยมนะจะ นะก็ทำบุญกันซะก่อนตรงไปทางด้านนู้นเลยคุณโยมก็ตรงไปเลยจ้ะ ก็จะมีโยมนะคณะดนตรีนะคณะหมอลำปฐมบัณฑศิลป์มาทำบุญก่อนนะคุณโยมนะทำบุญปิดทองก่อน เขาเรียกว่ามาขอพรหลวงพ่อทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์ใหม่ซะก่อน
พื้นที่วัดเขาเจ้ามันกว้างขวางนะ พ่อบรรจุคนอยู่พี่น้องพ่อบรรจุคน
อาจจะไปขอพรจากหลวงพ่อปู่ดำ
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
นำโชคโบสถ์เก่าคุณโยม
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ก็จะได้โชคดีมีโชคโชค